แม่โขง presents Seventh Heaven, presented by แม่โขง the Spirit of Thailand.
สวรรค์ของชั้นสวรรค์ที่พาริสาแห่งนี้คงเป็นสวรรค์ที่อยู่ใกล้แค่เพียงลมหายใจ สวรรค์ที่มีความเป็นส่วนตัวที่สุด ณหาดกำมะลาแห่งนี้ และวันนี้ Seven Heaven ขอเชิญสัมผัสกับสวรรค์ที่คัดสรรมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ที่ห้อง Aqua Pool Villa ครับ
พี่ก้องคะห้องนี้แหละค่ะที่คุณยามบอกว่าเขาเชิญเรามาจิบกาแฟยามเช้าแล้วก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่ค่ะ
ครับ งั้นเชิญจิบกาแฟพร้อมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดของอันดามันครับ
ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณก้องคุณนู๋จ๋าคะ
อรุณสวัสดิ์ค่
อรุณสวัสดิ์ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ะ โอ้โห วันนี้นะคะตื่นเช้ามาจิบกาแฟพร้อมกับแสงพระอาทิตย์ยามเช้ากับธรรมชาติที่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะถือว่าเป็น
ค่ะ
วันที่ดีวันหนึ่งนะคะของ Seven Heaven วันนี้ค่ะ
ครับเหมาะสำหรับการพักผ่อนจริงๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราได้กลิ่นของป่าไม้
อืมค่ะ
ผสมกับกลิ่นของทะเลอันดามัน
ค่ะ
มันช่างเป็นความรู้สึกที่พิเศษสุดจริงๆครับ
ใช่ค่ะ ค่ะก็อย่างที่ยาบอกก่อนนะคะว่าห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะที่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นนะคะแล้วก็ใกล้กับอ่าทะเลอันดามันมากขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะเปิดวิวให้เราได้ชมทิวทัศน์ตอนยามเช้าค่ะ
ครับเหมือนเดินมาที่นี่จะแตกต่างจากเอ่อที่เดิมคือว่าที่นี่เป็นวิลล่าส่วนตัวเป็น
ค่ะ
ค่ะ
เฉพาะหลังๆเลย
ใช่ค่ะอ่าอย่างที่เซโร่แล้วก็ดีมาแล้วก็ทะเลที่เราเห็นมันเป็นตึกใช่ไหมคะแต่ตัวนี้ก็คือเราเอ่อเป็น room type room type หนึ่งค่ะชื่อว่า Aqua Pool Suite ค่ะ
ครับ
ซึ่งจะมีสระว่ายน้ำนะคะเล็กๆเนี่ยค่ะอ่ายาวประมาณหกเมตรซึ่งแล้วก็มี balcony ให้นั่งจิบกาแฟตอนเช้าค่ะเป็นอะไรที่น่า perfect จริงๆค่ะ
ค ครับส่วนใหญ่คนที่พักมานี่มาจากประเทศอะไรครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศยุโรปนะคะก็มีออสเตรเลียแล้วก็มีอเมริกาแล้วก็ก็มีเอเชียด้วยค่ะนะคะ
ค่ะ
ครับคุณยาครับที่คุณยาบอกว่าคอนเซปต์ของพาริสาเนี่ยครับคือ
ค่ะ
Heaven on Heaven นะครับ
ค่ะ
คิดว่าห้องเนี้ยน่าจะเป็นสวรรค์ของคนทั่วโลกที่เข้ามาพักเนี่ยยังไงบ้างครับ
ก็เป็นห้องหนึ่งค่ะที่ได้ใกล้ชิดนะคะวิวทะเลได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ใกล้ชิดของธรรมชาติด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะอย่างที่ยาบอกไว้ตั้งแต่เบื้องต้นค่ะว่าหลายๆห้องของเราเนี่ยก็คือหันหน้าเข้าทะเลหมดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ห้องนี้ก็คือเป็นห้องหนึ่งค่ะที่ได้ใกล้ชิดทะเลจริงๆค่ะและอยากเชื่อว่าอย่างคุณนู๋จ๋าก็ชอบใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะชอบมากค่ะรู้สึกว่าตอนนี้นู๋จ๋าได้เป็นส่วนหนึ่งของการได้มาสัมผัสทะเลอันดามันได้มาสัมผัสธรรมชาติแล้วก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศสวยๆแบบนี้แล้วมันเป็น Heaven on Heaven จริงๆค่ะ
ครับแสงรีบระยับตอนเช้านี่
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้รู้สึกว่าวันเนี้ยต้องเป็นวันพิเศษของคนทุกคนที่เข้ามาพักที่นี่อย่างแน่นอนเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ขอชมอีกสักวิลล่าได้ไหมครับผมจะได้สัมผัสความใกล้ชิดของอันดามันมากไปกว่านี้
ได้เลยค่ะแน่นอนค่ะเดี๋ยวอยากจะพาคุณนู๋จ๋าแล้วก็คุณก้องนะคะไปอีกห้องหนึ่งของเรานะคะชื่อว่าคลิปพูลวิลล่าค่ะอยู่ด้านล่างอีกฝั่งโน้นนะคะอยากเชื่อว่าสองท่านคงประทับใจค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอเชิญเลยนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ห้องนี้คืออะไรอะครับ
เป็นห้องคลิปพูลวิลล่าค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดหลังนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อคือในทั้งหมดนี้มีเพียงแค่
ค่ะ เจ็ดหลังเจ็ดวิลล่าค่ะ
เจ็ดวิลล่าเท่านั้น
อืม
ซึ่งจะอยู่ใกล้ทะเลมากที่สุดเลยนะคะ
ก็คือทุกหลังสามารถมองเห็นทะเลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เหมือนเราอยู่กลางต้นไม้เลยนะครับเนี่ย
อ๋อต้นไม้ที่นี่ก็คือจะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะที่เราจะไม่ไม่ตัดไม่ทำลายนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อคือเราอยู่ท่ามกลางต้นไม้เลยเพราะที่นี่ไม่ตัดต้นไม้เลยสักต้น
ใช่แล้วค่ะยังคงสภาพของต้นไม้ต้นใหญ่ๆไว้เลยนะคะ
ครับ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
อากาศดีจังเลยค่ะ
เห็นไหมคะ
โอ้โห
โห สมคำร่ำลือจริงๆครับ
สวยมากเลยค่ะ เหมือนกับเราได้ใกล้ชิดทะเลมากขึ้นนะคะจากห้องเมื่อกี้
ครับ อืม
อืมค่ะค่ะก็เป็นห้องหนึ่งค่ะที่เอ่อแตกต่างนะคะอีก feel หนึ่งค่ะจากห้อง
ครับ
Zero นะคะดีมาทะเลแล้วก็ Aqua นะคะเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ห้องนี้ก็ใกล้ยิ่งใกล้ทะเลมากที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะเหมาะสำหรับเอ่อแขกที่ชอบเขาเรียกสัมผัสนะคะธรรมชาติของเรานะคะมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็ทะเลอะไรเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วยืนอยู่เหมือนกับเราแบบถ้ากระโดดน้ำเหมือนกระโดดลงทะเลไปเลยนะคะพี่ก้อง
อืม เหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งของทะเลเลยครับ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ถ้าสมมุติว่าเราว่ายน้ำตรงเนี้ยและยิ่งพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยผมว่าคงเป็นวันที่พิเศษที่สุด
โอ้ย ใช่แล้วค่ะ คือหลายๆท่านนะคะหรือแขกที่มาพักอะค่ะเวลาถ้าเกิดว่าช่วงตอนเย็นนะคะพระอาทิตย์ตกอะค่ะก็จะมาถ่ายรูปตรงเนี้ยค่ะซึ่งเป็น
ครับ
อืม
วิวหรือว่าทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ
ครับ ห้องของเขามีชื่อว่า
คลิปพูลวิลล่าค่ะ
มีกี่ห้องทั้งหมดในนี้ครับ
เจ็ดวิลล่าค่ะคุณก้อง
เจ็ดวิลล่าเท่านั้น
ค่ะใช่แล้วค่ะ
อืม
ครับ และช่วงเวลาเดือนมีนาคมอย่างนี้ เป็นช่วงที่ดีที่สุดของภูเก็ตด้วย
ของภูเก็ตด้วยใช่ค่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่แขกมาท่องเที่ยวนะคะของภูเก็ตมากที่สุดด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ Seven Heaven ได้มาชื่นชมสวรรค์ณห้อง Aqua Pool Villa และห้อง Cliff Villa ที่รอให้เราได้มาสัมผัสกับบรรยากาศที่พิเศษสุด เหมือนได้นั่งอยู่ใจกลางสวรรค์ของชั้นสวรรค์ที่พาลิสาแห่งนี้ และช่วงหน้า Seven Heaven ขอมอบประสบการณ์ที่พิเศษสุดบนยอชต์ส่วนตัว สวรรค์ของผู้หลงรักทะเลอย่างแท้จริง